สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ คลิปนี้คลิปดวงชะตากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ลัคนาราศีธาตุน้ำนะ เป็นลัคนาราศีประเภทกีตะราศีหรือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นแมลง มีอยู่ ราศีเดียวโดดๆไม่มีพรรคไม่มีพวกนะ เขาเรียกว่าเกณฑ์เจ็ดนะเกณฑ์เจ็ดกีตะสัปปตะเกณฑ์นะครับดวงนามกีตะนั้นพึงเฉลียวอยู่พิจิกแห่งเดียวเท่านั้นนะภูมิอสูรเทียวสถิตสัปปตะเกณฑ์พ่อจักแสดงยศนั้นฮอนด้อยเสมอพง นะ ที่ต้องเอาบทกลอนนี้ขึ้นมาก่อนเลยก็เพราะว่าในเดือนนี้ครับ ในเดือนนี้ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ดาวองค์เกณฑ์ สองดวงพร้อมกันนะ กีตะ สัปปตะ เกณฑ์นะครับเห็นไหมมีดาวอังคารกับพระราหูเล็งลัคนาเขาเรียกว่าเกณฑ์เจ็ดนะเขาเรียกว่าเกณฑ์เจ็ด ภูมิอสูรเทียวสัปปเกณฑ์พ่อนี่เห็นไหม ภูมิก็คืออังคารอสูรก็คือราหู ยศนั้นห่อนด้อยเสมอพงเห็นป่ะก็คือมีความ เป็นองค์เกณฑ์ที่ดี ทีนี้ เดี๋ยวค้างไว้ก่อน เรียงไปตาม วันตั้งแต่ต้นเดือน ในช่วงต้นเดือนแรกนะครับ กุมภาพันธ์เนี่ยดาวต่างๆก็ยังเนี่ยยังอยู่ในภพ คือทั้งดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในมังกรนะคือในมกราคมเนี่ยดาวจะชุมนุมที่ราศีมังกรเยอะมากสูงสุดถึงหกดวงนะครับ ก่อนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะ พุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ก็ยังอยู่ก่อนวันที่สิบสามเพราะอาทิตย์จะย้ายวันที่สิบสามกุมภาดาวศุกร์จะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภา นะครับ ฉะนั้นภพเนี่ยเขาเรียกว่าภพสหัชชะ นะภพสหัชชะ การเดินทางเพื่อนฝูงสังคมนะ ดาวอาทิตย์คือดาว การงาน ดาวการงานเข้าสู่ภพสหัชชะเนี่ย การเดินทางเกี่ยวพันกับการงานหรือไม่งานที่ท่านทำต้องมีการสลับสับเปลี่ยนโยกย้ายหรือไปเจอกับคนหมู่มาก นะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะเขาเป็นเกษตร อ่าเมื่อเขาเป็นเกษตรก็คือโยกหน้าดวงชะตาก็ก็ให้คุณคือลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสับเปลี่ยนโยกย้าย ค่อนข้างชัดเจน นะครับถือว่าดีเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนแรกนะครับต้นเดือนแรกจริงๆมันเริ่มตั้งแต่สิบ สี่มกราจนถึงสิบ สามกุมภาเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย ภพกัมมะ โคจรเข้าสู่ภพสหัชชะมันก็ดีในเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับพันกับการงานแต่เมื่อดาวอาทิตย์มาสถิตที่ราศีมังกรนั้น ดาวที่อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ยกเว้นพุธกับศุกร์ จะดับนะเสาร์ก็ดับพฤหัสก็ดับ จันทร์ก็ดับนะทีเนี้ย ทำไมพุธกับศุกร์รอดเพราะว่าพุธกับศุกร์นั้นเป็นดาวพระเคราะห์วงในการโคจรนั้นน่ะ เขาเรียกว่า จะไม่ไปอยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์อ่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์จะห่างกันได้แค่เนี้ย ได้แค่สองราศี ส่วนดาวศุกร์จะห่างจากดาวอาทิตย์ได้แค่สามราศี นะนะครับด้วยวิถีวงโคจรเขาเรียกว่าพระเคราะห์วงในซึ่งเดี๋ยว เราจะมาอธิบายกันในคลิปภายหลังนะแต่ถ้าอยากรู้ก็มาเรียนกับอาจารย์ได้นะเดี๋ยวรอหมดโควิดแล้วที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเปิดก็สามารถมาเรียนกันได้นะครับอ่ะ ลัคนาราศีพิจิกเห็นไหมพอวันที่สิบสามเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุมภพพันธุ กัมมะพันธุเนี่ย งานของท่านจะมีความมั่นคง นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพที่สิบเข้าสู่ภพที่สี่เนี่ยมันเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัว การลงหลักปักฐาน นะเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับถือว่าถือว่าค่อนข้างโอเคเลยล่ะเพราะพันธุเนี่ยมันก็คือเรื่องของความมั่นคงเรื่องของหลักทรัพย์ดาวการงานโคจรเข้ามาถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ พอวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบสามกุมภาพันธ์อ่ะก่อนก่อนวันที่สิบสามอ่ะมีอีกดวงนึงที่น่าสนใจ คือดาวพุธครับ วันที่สิบเอ็ดกุมภาดาวพุธจะโคจรเดินหน้าในราศีมังกรนะโคจรเดินหน้าแปลว่าอะไรดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวพุธคือเจ้าเรือนมรณะ นะ มรณะลาภะเนี่ยมันตีความได้ว่าเออ ข้อดีก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภเจ้าเรือนมรณะก็คือการเดินทางห่างไกลหรืออาจจะแปลว่าทรัพย์สินมรดกเมื่อเอาคำว่ามรณะมารวมกับลาภะเนี่ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของ มรดก ตกทอดแต่มันจะต้องไปเกี่ยวพันกับพี่น้อง เพราะว่าเข้าเรือนสหัชชะแต่เมื่อดาวพุธสิบเอ็ดกุมภาปั๊บเนี่ยเดินหน้าเนี่ยมันจะแสดงผล ดาวพุธเดินปั๊บเนี่ย แสดงผลเลยแล้วพอ วันที่สิบสามดาวอาทิตย์ย้ายออกไปปั๊บเนี่ยดาวพุธก็จะ เขาเรียกว่าเริ่มมีแสงเต็มที่ นะครับเพราะว่าอยู่แยกกันแล้วอยู่แยกกันราศีแล้วนะแต่ดาวพุธเนี่ย เดินหน้าดาวอาทิตย์ก็ขยับหนีไปอย่างเงี้ยดาวพุธเริ่มมีแสงเดินหน้าด้วยและเริ่มมีแสงด้วยฉะนั้น นะเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภคือลาภะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมรณะเกี่ยวกับมรดกการเดินทางหรือบางทีอาจจะได้ในสิ่งที่เคยเสียไปแล้วนะ เงินประกันเงินเบิกจ่ายเงินตกเบิกเป็นลักษณะนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะอ่ะ ดาวอาทิตย์ว่ากันไปแล้วนะเจ้าเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนพันธุอันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วเจ้าเรือนพันธุล่ะไปไหนนี่สำคัญเจ้าเรือนพันธุก็คือพระราหูพระราหูนี่ มาเป็นองค์เกณฑ์ให้กับ ลัคนาราศีพิจิก นะอย่างที่บอกนอกจากองค์เกณฑ์แล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับกีตะคือสุรินทร์ทั้งภูมินสหัสพันธ์ ปัตตนิสุภอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์นะปัตตนิ ก็คือองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เขาเรียกว่าพิจิกเนี่ย บทจะได้ก็คือเต็มที่ นะแต่กว่าจะได้เนี่ย รอนานเลยทีเดียวนะครับคือถ้าองค์เกณฑ์เนี่ยรอนานเพราะดาวพระราหูเนี่ยโคจรรอบจักรราศีเนี่ยสิบแปดปีครับ นั่นหมายความว่าในรอบสิบแปดปีท่านจะได้ดาวองค์เกณฑ์หนึ่งครั้ง อันนี้ไม่รวมอังคารนะอังคารอาจจะประมาณปีละหนึ่งครั้ง นะครับประมาณปีละหนึ่งครั้ง เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยสี่สิบห้าวันจะย้ายหนึ่งราศีงั้นดาวอังคารจะโคจรมาเล็งลัคนาราศีท่านเนี่ย ในรอบหนึ่งปีก็ครั้งหนึ่ง นะจะได้บ่อยๆนะองค์เกณฑ์อันนี้สำคัญนะครับแต่อุดมเกณฑ์จะได้บ่อยหน่อยนะครับอุดมเกณฑ์จะได้บ่อยหน่อยเพราะว่า อะกีตะคือสุรินทร์ทั้งภูมินสหัสพันธ์สหัสพันธ์ก็ภพนี้ สหัสพันธ์พันนี้รวมถึงพันธุด้วยนะสหัสพันธ์ ปัตตนิ นะสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าราศีถ้าเกิดราหูเนี่ยไปอยู่ในห้าราศีเนี่ยก็จะได้อุดมเกณฑ์ ทั้งในดวงกำเนิดแล้วก็จรด้วย นะครับอ่าฉะนั้นก็ ว่ากันไปแต่จุดที่เจ๋งๆที่สุดคือเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์คือที่ราศีพฤษภเล็งลัคนาราศีพิจิกแบบนี้สิบแปดปีหนึ่งครั้งแล้วดาวอังคารเข้ามาด้วยเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าจะหาโอกาสแบบนี้ได้ที่ไหนอีก ดาวอังคารจะย้ายเข้ามาวันที่ยี่สิบสี่ กุมภาครับ ก่อนที่จะพูดถึงอังคารขอพูดถึงดาวศุกร์ก่อนเพราะดาวศุกร์ย้ายก่อนหนึ่งวันยี่สิบสามกุมภา ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศเป็นเจ้าเรือนปัตตนิปัตตนิเข้าพันธุอันนี้ดีวินาศเข้าพันธุ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายนะคำว่าวินาศเนี่ยโอเคมันแปลว่าพังทลายแปลว่าสูญเสียสูญสิ้น ถ้าในแง่ของธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็แปลว่าเจ๊งกันแหละนะแต่แบบเนี้ยก็คือเป็นทั้งดาวปัตตนิด้วยเป็นทั้งวินาศด้วยความหมายก็ทั้งดีทั้งเสียทีนี้มามาอยู่เรือนดีเนี่ย มันค่อนข้างโอเคภพพันธุคือภพที่ดีนะและที่สำคัญ ศุกร์ไปอยู่เรือนราหูราหูไปอยู่เรือนศุกร์อย่างนี้เขาเรียกว่าเกษตรสลับเรือน ให้นับเป็นเกษตรทั้งคู่ นะครับให้นับเป็นเกษตรทั้งคู่แต่ความเป็นเกษตรมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหม อ่าเหมือนเราแลกรถกันขับแลกโทรศัพท์กันใช้อ่ะ นะ ก็คือพูดง่ายๆว่าสองสิ่งเนี่ยมันมีคุณค่าพอๆกันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ของเราโดยแท้ มันสลับกันใช้ นะมันสลับมันยืมกันอ่ะนะ ก็แต่ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดีก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเกษตรทั้งคู่เพียงแต่มันไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะแต่ก็ถือว่า อย่างนี้ไม่เสียแล้วแหละดาวศุกร์โคจรเข้ามาแบบนี้ไม่เสียแล้วดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เป็นคู่สมพล อ่าเป็นคู่สมพลกันฉะนั้นมาอยู่ด้วยกันนี่ก็ถือว่า ไม่ได้ คิดทำร้ายกันฉะนั้นเนี่ยในภพพันธุซึ่งเกี่ยวกับหลักทรัพย์ บ้านอสังหาอะไรต่างๆนานาถือว่าดีและดาวเจ้าเรือนเขาไปเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อยู่อย่างนี้มันจบ นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนนี้นี่ต้องบอกว่า แหม่มันหายากอะจังหวะแบบเนี้ยเนาะแล้วดาวอังคารก็จะมาอยู่ด้วยนะครับดาวอังคารก็ยี่สิบสี่กุมภาก็อยู่ถึงนู่นนะเมษาน่ะนะฉะนั้นก็ถือว่าจังหวะดีครับจังหวะดีเลยทีเดียวสำหรับ ลัคนาราศีพิจิก นะ ส่วนดาวเสาร์นี่เขาอยู่ยาวๆแล้วสบายๆสหัชชะสังคมพิจิกเนี่ยถ้าเกิดว่าทำอะไรที่มันออกสื่ออะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสมีชื่อเสียง นะ เพราะอะไรภพสหัชชะสหัชชะมันคือเพื่อนพี่น้อง มันคือสังคมอ่ะ ซึ่งสมัยนี้สังคมของเราอ่ะมันอยู่ในโซเชียลหมดนะอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆ Facebook YouTube Instagram อะไรต่างๆนะออกมาเยอะหมด ไลน์ นะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตีความว่าเป็นเกี่ยวกับโซเชียลด้วยโซเชียลมีเดียด้วยและเนี่ยดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรแบบนี้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีครับแล้วเสาร์ส่งกระแสถึงราหูซะด้วยนะด้วยธาตุนะเพราะราศีพฤษภเป็นธาตุดินราศีมังกรเป็นธาตุดินอ่าเห็นไหมมันส่งกระแสธาตุถึงฉะนั้นถือว่าค่อนข้างโอเค นะถือว่าค่อนข้างโอเค การเงินของท่านก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็เนี่ยแหละขยับไปในท่านในช่วงต้นเดือนแรกก็อาจจะติดขัดอะไรไปบ้างเพราะดาวอาทิตย์ถึงจะเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสแต่เมื่อมาอยู่รวมกันในราศีนั้นน่ะมันมันทำให้พฤหัสดับ คำว่าดับก็คือ พระอาทิตย์เนี่ยไปบังพระพฤหัสเพราะว่าดาวพระเคราะห์เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าดาวพระเคราะห์ ใช่ไหมครับ มีดาวอาทิตย์ดวงเดียวที่มีแสงในตัวเอง ฉะนั้น ดาวทั้งหลายเนี่ยที่มีแสงได้คือรับแสงสะท้อนจากดาวอาทิตย์ เมื่อได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ แสงเหล่านั้นสะท้อนกลับมายังโลกมนุษย์ซึ่งก็ โบราณกาลเขาก็เอามาใช้ตีความในเรื่องของการทำนายดวงชะตาเนี่ยพลังต่างๆที่มาจากแสงสะท้อนของดวงดาวมีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์บนโลก อันนี้คือโหราศาสตร์นะโหราศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับก็ต้องอธิบายกันตรงนี้นะครับนั่นแหละมันเป็นความเชื่อไงว่าเออทำไมดวงดาวโคจรถึงมีผลต่อชีวิตมนุษย์อันนี้เราก็มองโดยโดยหลักว่าอ๋อ พลังอ่ะมามายังไงพลังจากดวงดาวมันส่งผลมายังไงใช่ไหม มาจากทางแสงมาทางจากแรงดึงดูด เป็นไปได้ทั้งนั้นมาจากทางคลื่นนะก็มันก็ต้องมีความเป็นอิงวิทยาศาสตร์นิดนึงเพราะว่าวิทยาศาสตร์มันคือธรรมชาตินะครับมันเป็นธรรมชาติวิทยาด้วยฉะนั้นก็ นี่แหละ เมื่อดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันบังหมดมันบังแสงสะท้อนหมดเพราะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยสุกใสสว่างไสวร้อนแรงฉะนั้นแสงเนี่ยสะท้อนจากดวงอาทิตย์ไปพอจะสะท้อนกลับมาพระอาทิตย์เขาก็บังไง มันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่ได้แสงจากเนี่ยจากดาวเสาร์จากดาวพฤหัส มีแต่พุธกับศุกร์เท่านั้นแหละที่ ถ้าจะดับเนี่ยต้องสนิทจริงๆต้องต้องแบบไปอยู่หลังจริงๆ เข้าใจไหม อ่าทีนี้ดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาก็เลย ช่วงต้น นะตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบสามน่ะ พฤหัสกับเสาร์จะไม่ส่งผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดับแต่ทีเนี้ย พอพระอาทิตย์ย้ายไปเนี่ยเนี่ยก็แสดงคุณเต็มที่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะเอาเป็นว่ามันเด่นที่สุดในเรื่องขององค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ทั้งสองดวง เนาะถือว่าชัดเจนมากชาวลัคนาราศีพิจิกและที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์ย้ายไปเนี่ยสลับเรือนกับราหูเป็นปริไปแล้วก็เป็น อนุเกษตร นะเพราะสลับกัน สลับกันสองคู่ถ้าสลับกันสามดวงขึ้นไปก็เรียกปริวัติเกษตรอ่านะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแหละนะ ภาพรวม ดูดีแต่ที่มีพิเศษใส่ไข่ก็คือดาวเกตครับโคจรทับลักษณ์ ฝันแม่น เซนแรงชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีที่มีความลึกลับ เนื่องจากเป็นลัคนา ของดวงโลกดวงเมือง เป็นราศีที่มีเซนส์อยู่แล้ว มีความรู้สึกนึกคิดมีลางสังหรณ์อยู่แล้ว ยิ่งดาวพระเกตโคจรเข้ามาเนี่ย ยิ่งทำให้สิ่งนั้นมัน ช่วงนี้ แรงขึ้นนะครับพระเกตย้ายมาตั้งแต่มกราแล้วนะครับ พระเกตย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้นะกุมภานี่ยาวเลยฉะนั้น ฝันแม่น คิด ลางสังหรณ์อะไรต่างๆนานาเซนส์สัมผัสดี ฉะนั้น ถ้าทำอะไรแล้วรู้สึก คิดอ่านประการใดเนี่ยให้เชื่อตัวเอง นะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีลางสังหรณ์และเซนส์ที่ดีในเดือนนี้ นะครับอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องความฝัน <laughs> ก็ขอให้ฝันให้เห็นอะไรที่มันดีๆนะฝันดีฝันเด่นนะให้เห็นในสิ่งที่ต้องการเนาะ แต่ถ้าจะให้เสริมเข้าไปเนี่ยก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน นะให้จิตมันนิ่งถ้าจิตมันนิ่งแล้วมันจะใช่ไหมการฝันการอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ฟุ้ง เขาเรียกว่ามันฝันจะได้ฝันแต่เป็นหลักเป็นการไงไม่ใช่ฝันเฟื่องไม่ใช่ฝันแบบ เลอะเทอะไปทั่วนะเคยไหมนั่นเกิดจากอันนี้มันต้องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเลยนะ อ่าร่างกายพักผ่อนเพียงพอนะการทำงานเหนื่อยหนักหรือแม้แต่การรับประทานอาหาร นะถ้าทานอาหารปุ๊บแล้วนอนเลยอย่างเงี้ยเช่นทานดึกแล้วกลับมาปุ๊บนอนอย่างเงี้ย อันนี้มันมีโอกาสในร่างร่างกายมันจะแบบ อ่าทำให้เกิดเขาเรียกว่าฝัน ไม่ดีขึ้นมาเป็นไปได้ฉะนั้นเนี่ยเกตมากุมรัก เกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณมากุมเข้าไปมันก็ยิ่งทำให้ อ่าเขาเรียกว่า สติสัมปชัญญะเซนส์ประสาทสัมผัสความรู้สึกลางสังหรณ์เนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาโอ้ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนกุมภานี้ต้องบอกว่า แจ่มเสียเหลือเกินนะครับสำหรับ เรื่องพวกนี้เนาะเนี่ย เด่นที่สุดย้ำอีกครั้ง ราหูเล็งเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ ราหูเนี่ยอยู่ยาวทั้งปีเลยนะไม่ต้องกลัวถึงปีหกห้าแต่ที่พิเศษคือนี่พระอังคารเขาเข้ามายี่สิบสี่กุมภานะมาช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะอยู่ยาวถึงเมษา อังคารมายี่สิบสี่กุมภา เนี่ยคู่ธาตุลม ยิ่งส่งพลังกันเข้าใจไหม เรียกว่าติดปีกอ่ะ นะถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ยเกตกับราหูเล็งกันแบบเนี้ยเขาเรียกว่าราหูเต็มองค์ เพราะในความเชื่อโบราณเนี่ยราหูคือส่วนครึ่งบน เกตคือส่วนครึ่งล่าง ในโหราศาสตร์สากลเนี่ยเกตกับราหูเนี่ยจะโคจร เขาเรียกว่าจะโคจรอยู่ตรงข้ามกันเสมอ อ่าเพราะเพราะของเขาจะเน้นเรื่องของของตำแหน่ง ตำแหน่งของเงาแสงสะท้อน นะเขาเรียกว่า North Node กับ South Node อ่าก็คือการเขาเรียกว่าจะอยู่ตรงข้ามกันตลอดอ่ะ โดยโดยเขาเรียกว่าโดยแสงเงา เนี่ยทีเนี้ย ของไทยเนี่ย เราคำนวณพระเกศเป็นดาวนพเคราะห์อีกดวงหนึ่งอ่านั้นการโคจรก็จะมีการโคจรของตัวเอง นะเขาเรียกว่าเกศสยามนะเกศสยามก็ ผู้ที่ รังสรรค์นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ นะ ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับท่านมีคุณูปการต่อ วิชาโหราศาสตร์ไทยนะคือเป็นท่านเป็นทั้งมีพระอัจฉริยภาพทั้งด้านวิทยาศาสตร์การคำนวณและทางโหราศาสตร์เนี่ยท่านก็มีเขาเรียกว่า มีพระอัจฉริยภาพทางด้านนี้เช็คเช่นเดียวกันเนาะ ก็ลัคนาพิจิก ดีอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรละนะถือว่ายอดเยี่ยมนะดาวสิบแปดปีจะมาครั้งหนึ่งนะคุณนะและจังหวะช่วงเนี่ยเดือนนี้มันพีคเพราะมันมาคู่นะก็ถือว่า ใช้ได้นะถือว่าดีเยี่ยมนะลัคนาราศีพิจิกนะ ชอบใจก็กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งไปเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับติดตามกันต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ